สวัสดีครับก็เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาแนะนำส่วนของตัวเงินชดเชยนะครับในกรณีน้ำท่วมนะ กรณีที่ใครนะครับไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยไว้นะที่เขามีชดเชยน้ำท่วมนะครับก็ตามประกาศเนี่ยจะมีของกรมบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็มีประกาศออกมานะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับวิธีการจ่ายเงินนะครับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับในช่วงปี 2567 นะอันนี้นะครับอันนี้ประกาศตั้งแต่ 20 พฤษภานะครับ 2567 นะก็คือเขาให้ครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับน้ำท่วมขังตั้งแต่ 1 วันถึงไม่เกิน 7 วันนะครับแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะ ท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 7 วันแต่ไม่เกิน30 วันนะครับแบบนี้แล้วก็ครัวเรือนละ 7,000 บาทนะครับในกรณีท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 30 วันนะครับแต่ว่าไม่เกิน 60 วันเนาะ แล้วก็ครัวเรือนละ 9,000 บาทนะครับในกรณีที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 60 วันขึ้นไปนะ ก็วิธีการจ่ายเงินก็น่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับไปผู้ประสบภัยเลยนะก็จะมีในส่วนของตัวเงื่อนไขนะครับการจ่ายเงินตรงนี้นะครับใครที่บ้านน้ำท่วมหรือว่าประสบภัยนะก็สามารถมาดูรายละเอียดได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับตรงนี้นะ ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำในพื้นที่ที่ได้รับประกาศนะครับต้องได้รับประกาศเป็นพื้นที่ ประสบภัยนะครับนี่ตรงนี้นะครับหรือประกาศเขตให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะ แล้วก็มีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยนะครับขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะออกให้นะครับ แล้วก็นะตัวอย่างหนังสือเป็นแบบนี้นะครับ สแกนดูได้นะครับถ้าเป็น URL มันจะยาวมากนะอันนี้เป็นของ ผมหามาใน Google นะครับลองดูจากตรงนี้ได้เขามีวิธีการเขียนนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องออกจากในส่วนของตัวราชการส่งมาให้เรานะ แล้วก็ผ่านการ ประชาคมหมู่บ้านนะครับของแต่ละพื้นที่ที่ประสบภัยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าต้องขอยังไงนะ น่าจะเป็น ในส่วนของแต่ละหมู่บ้านหรือเปล่านะครับอันนี้นะแล้วก็ผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนะครับถ้าสำหรับจังหวัดนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพนะครับก็คือน่าจะเป็นในส่วนของตัวสำนักงานเขตนะแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะครับเนี่ยเกิดปีนึงเกิดหลายครั้งนะครับก็จะได้รับความช่วยเหลือแค่ครั้งเดียวนะครับ ได้รับความช่วยเหลือครั้งเดียวนะ แล้วก็ข่าวประกาศนะครับหรือว่าภาพนี้ก็สามารถดูได้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับผมใส่ QR code ไว้ให้ตรงนี้นะครับสามารถสแกนแล้วไว้อ่านต้นฉบับกันได้เลยนะเขาจะมีรายละเอียดอยู่นะครับทางนี้เนี่ยก็ลองถามดูได้นะถ้าติดตรงไหนนะครับ โอเคสำหรับใครที่ประสบเหตุนะครับหรือว่าประสบภัยนะก็ขอให้ปลอดภัยนะครับใครที่มีประกันแล้วก็ เรียกประกันอย่างเดียวเลยนะครับถ้ายังไม่มีหรือว่าใครที่ไม่ได้ทำประกันภัยไว้นะก็สามารถติดต่อได้ตามหน่วยงานที่แจ้งไว้นะครับตามขั้นตอนที่แจ้งไว้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ